ไม่ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาดูวิถีชีวิตของ
จะให้
ชา
ไปนั่งถ่ายไปนั่ง
วกุยบ่ครับ
ชาวกุยชาวกวย
ชาวกุยครับดุงกุยครับ
คุยได้ไง
ชมนะครับผมในส่วนของดุงกุยนะครับผมวิถีชีวิตของชาวกุย
ครับมาดูวิถีชีวิต ชาวกุยนะครับ
ครับป้าสวัสดีครับ
จากอำเภอปรางกู่ได้นะครับผม
ครับวันนี้เรามา
ใน สาธิตนะครับผมการสาวหลอกนะครับผมตำข้าวนะครับ
ดู เขาเรียกว่า
สมัยก่อนนะครับผม
เป็นอาชีพเนาะอาชีพ
หน้าบ้านนะครับ ก็จะมีการจำหน่ายขนมปลากระสังนะครับผมขนมพื้นบ้านของชาวกุยนะครับ
สาวไหม ภาษากุยเขาเรียกอะไรนะสาวไหม
ผมแล้วก็จะมีขนมจีนนะครับผม
สาวหลอกสาวหลอก
สาวหลอกครับสาวหลอก
น้ำยากะทินะครับผมเป็นขนมจีนกุยจากบ้านกู่
อย่าไปหลอกสาวนะครับ
อันนี้ครับฟักหลอกครับฟักหลอก
นะครับผมสามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับผม
อันนี้ก็คือสาวหลอกนะ
เอาเป็นภาษาสวยหรือก็ต้องแปลไหม
ดุงกุยนะครับ สามารถเดินขึ้นไปถ่ายภาพข้างบนบ้านได้นะครับขึ้นไป
อันนี้นะครับก็จะเป็นการ สาวหลอกฝักหลอกนะครับ วิธีการก็ จะใช้อันนี้ครับเนี่ย
ภาษาก็จะลืม
อันนี้ด้ามอะไรครับ
ไม้เขาเรียกอะไรไม้
ไม้สาวหลอกเนาะไม้สาวหลอกก็จะเอาคีบ ตรง ใยของฝักหลอก ใยของฝักหลอกครับนี่ใย
เส้นไหมตัวใหญ่ขึ้น
อ๋อเส้นไหมครับเส้นไหมตัวใหญ่
ใหญ่
เส้นไหมก็จะขึ้นมาเขาจะเอาไม้คีบ พอไม้คีบปุ๊บ มันก็จะปั่น ขึ้นมาปั่นมาม้วนให้เป็นเส้น นะครับ แล้วก็มือสาวมาครับบันสาวมาสาวมาสาวลงนี่ครับเส้นไหมสดๆเลยครับ สดๆเลยครับพี่น้องเส้นไหมของแท้เลยครับเนี่ย นี่ครับยายลาให้ความรู้ครับวันนี้ขอบคุณยายลาครับ มาดูบรรยากาศกัน สาวไหมสดๆร้อนๆครับพี่น้องของแท้ครับของแท้ ไปโทรมา ถือที่กล่อง ถ่ายบรรยากาศเลยแล้วเขาจะนั่งเลย พี่ฝากขึ้นไปนะ แล้วเขาจะออกกล่อง
ตั้งแต่ก็ตักออกมา จิ้มกินแบบนี้จิ้มเกลือก็ได้
เพราะว่ามันสุกแล้วมันมั้งครับ
จ้ามันสุกแล้ว
วันนี้
นะครับพี่น้องครับจะพามาเบิ่งดักแด้ครับดักแด้ นี่ครับดักแด้ครับ ยาลาก็จะไปทำอะไรครับต่อครับบันนี้ดักแด้ภายหน้า
กระเปอเดือนสามกะตาแล้ว
ทำลาบค่ะ
ภายหน้า
กูเปออายเจ้า
ทำลาบก็ได้ เอาไปทำลาบ
มันตอบทับดาวจังจัง
ทำลาบก็ได้ ทำคั่วก็ได้
ซับจับจับแตงผู้เจ้าซัง
มีตัวที่เก็บออกแล้วไหมครับมีป่ะครับ
จังจับแตง
ตัวที่เก็บออกแล้ว
เอ
ดูครับไปเบิ่งสาธิตไม่ใกล้ไม่ใกล้
ฮะ
ดูใกล้
หังโม
นี่ครับเวลาเก็บออก นี่เวลาเก็บออกครับ
แล้วก็ไป ปอกออกแล้วก็ไปทำลาบ
อ๋อ พอเราสาวหลอกออกสาว
นางนงเส้นชุมเต
ใยไหมออกหมดมันก็จะเหลือแต่ตัวดักแด้นะครับ
อยู่สอง
จะได้ครับบาท นี่ครับนี่ นี่ครับแม่นมาครับ
สวัสดีนักท่องเที่ยวนะคะวันนี้เป็นวันที่4แล้วนะคะอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
เดี๋ยวผมจะลองแกะดู แกะอะไร แกะอะไรครับพี่น้อง
ชุมชนชาวกุยของเรานะคะ ก็มีสินค้ามาจำหน่ายมากมายนะคะ ก็มีขนมปลากระซัง
ไมโคร10
ไหมที่สาวออกมาใหม่ๆนี้ จะขายยังไงนะครับ
2,500
กิโลละ 2,500
นี่ลูกนะ
แพงอยู่ใช่ไหม เพราะว่า เวลาเรากว่าเราจะได้มาเนี่ยต้องปลูกมันก่อนเนาะ ขั้นตอนก็เยอะอยู่
สำหรับนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ ก็สิมาเบิ่งวิธีมัดหมี่นะครับ จะเป็นลายผ้าครับเบิ่งนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับการแสดงนะคะจะมีผ้าไหม
แม่ออดแม่ออดนะครับแม่ออด จะให้ข้อมูลเรานะครับได้รู้เรื่องไหมมัดหมี่ครับพี่น้อง
อันนี้
อันนี้คือ
คือ
การมัดหมี่
การมัดหมี่ค่ะ
การมัดหมี่ แล้วตรงนี้เรานับยังไงครับเนี่ย
นับนี่
นับเป็นเส้น
เป็นเส้นผ้าผืนหนึ่งนั้นก็ประมาณ22คู่
อ๋อ22คู่25ลำ
ได้ผืนหนึ่ง
ทีนี้ก็มาทำเป็นลายเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าลายครับเนี่ยลายแรก
ค่ะ ลายคลื่นนี่เป็นลายคลื่นเขาเรียกละ
อ๋อ
คล้ายๆตะขอแต่ไม่รู้เขาเรียกลายอะไรก็ยังไม่รู้
ครับ ทีนี้พอมัดเสร็จปุ๊บ
มา
เอาไปทำยังไงต่อครับ
ไปทอ ไปทอเป็นผืนผ้า
อ๋อไปทอในเครื่อง
ทอพืมแถวบ้านว่าพืม
เพิ่ มอ๋อครับ
จ้ะ
นี่ครับอันนี้คุณแม่ก็จะมัดไปเรื่อยๆมัดจนฮอดพี่เลยป่ะครับ
มาถึงนี้ค่ะ
นี่เลย โอ้สุดยอดแล้วครับเนี่ย วิถีชีวิตของ
ก็เป็นรายได้เสริมไป
ชาวกุย
วันวันหนึ่ง
มือนึงมัดแล้ววะครับมัดแล้ววะครับพื้นหนึ่ง
แล้วแต่เวลาของเรา
แต่เวลาว่างเข้า
เพราะเราจะ ทำแต่เวลาว่างเนาะไม่ได้ทำเป็นทุก
อ๋อครับ
ประจำ
ไม่ได้ทำแต่อย่างเดียวทำอย่างอื่นด้วย
ไม่ได้ทำอย่างเดียวทำงานบ้านเสร็จอะไรก็
อ๋อครับ
ค่อยมา
เป็นกลุ่มของชุมชนใช่ไหมครับ
เป็นกลุ่มเดียวกัน
ครับ โอ้ครับสุดยอดแล้วครับพี่น้องโอ้ได้ความรู้หลายเติบเลยครับ หลังจากที่ผมไม่เคยรู้เลยเคยเห็นอย่างเดียวแต่ไม่เคยรู้
ส่วนมากจะไม่ได้ค่อยออก
ไม่เคยรู้จริงๆ
ไม่ค่อยได้ออกหรอก แต่มัดประจำมัดตั้งแต่อายุลูกอายุ3 ขวบตอนนี้40 เกือบ40แล้ว
โอ้ เป็นสืบทอดต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับของ
เป็นรายได้ก็ดีนะรายได้ดี
ครอบครัว
แต่ไม่ค่อยมีเด็กๆเขาสนใจ
แม่นอยู่ดอกครับเนาะ
นี่นะครับนี่มันเพิ่นสืบทอดมาครับเนี่ย
ซุมื้อเด็กน้อยเพิ่น บ่ค่อยนี่เนาะ
ค่ะ
แม่นบ่ครับมันลูกหลานบ่ครับเนี่ยสืบทอดไว้ใช่ลูกหลานไหม
ไม่ค่อย ค่ะ เคยทอดแต่ส่วนมากเด็กก็ดูเขาก็ไม่ค่อย เอาเท่าไหร่อ่ะ แต่อยากให้เด็กๆสืบทอดต่อ
อ๋อ ครับครับ
จ้ะ
ดูวิธีมัดนะครับเป็นเงื่อนเป็นบ่วงเป็นบ่วง บ่วงแบบไว้นะครับสอดเข้าไป แล้วก็ม้วนม้วนม้วน นะครับ ต่อแล้วก็ดึง แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเมื่อกี้ครับ
อันนี้เขาเรียกเส้นไหมเส้นยืน
เส้นยืน
จ้ะ
แล้วก็จะตำทอทอทอเข้ามาครับ สุดยอดเลยดี สุดยอดแห่งภูมิปัญญาของอีสาน ชาวกุยนะครับ พี่น้องมาขออีกเพลงมา ครับมาเบิ่ง ครับมาดูขนม ไหนวะ ครับวันนี้สมาอุดหนุนขนมขนมยังครับนี่ พูดให้ผมฟังหน่อยขนมอะไรนะครับผม
ขนมไรกระซังค่ะ
ไตรนะ
ไรกระซัง
ไตรกระสัง
ไตรกระสัง
ลูกกระสังค่ะ
โอ้ลูกกระสัง ไตรเอาไตรไม่ใช่ปลาบ่
โอ้ ไตรแปลว่าอะไรครับ
ไตรค่ะ
โอ้ไตร
ไม้ละ20ค่ะ
ไม้ละ20
ลูกละ4 บาท
ไตรกระสังกระสังก็
3 ไม้ 50บ่
น่าจะเหมือนลูกกระสังใช่ไหม โอ้ผมไม่เคยเห็นลูกกระสังอยู่นะ
ใช่ค่ะ
นี่มันแบบ เปรี้ยวๆมันบ่
เอาไม้เดียวบ่
ซื้อบ่ทันละ
เอา3ไม้แล้วครับ3 ไม้50บ่
เอาหมดนี่ครับ
เอาหมดเลย อันนี้แถมเนาะ
เออเอาไว้ให้น้อง
นี่ครับนี่ซื้อขนมครับ
โอ้
นี่ส่วนผสม
บ่แม่นเอาซื้อก่อน
นี่มาดูส่วนผสม
ไตรกระสัง
ส่วนผสม
อันนี้สอสัมภาษณ์ ส่วน ส่วนผสม
ส่วนประกอบ
ส่วนผสม
อ๋อ
ส่วนประกอบ
ที่เรียกว่าซื้อเอาแต่ตัวแถม
ก็จะมี
ครับ
น้ำอ้อยแล้วก็
มะพร้าว
แป้งใช่ไหม
ใช่ค่ะแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้า
แป้งแล้วก็
ได้แล้วข้าวเหนียว
มะพร้าว มะพร้าวนี่ขูดเอาเลยครับ
ขูดเอาตอน
ขูดเอา
ไว้ไหมครับหัวหน้า
แล้วก็ฟักทองนี่คือ
เอาไว้ให้เป็นสีสันสีเหลืองอะค่ะ
อ๋อ
แต่วันนี้ใส่มัน
เป็นสีแล้วมันนี่แหละครับ
เทศก็คือผสมเข้าไปด้วยค่ะ
ผสมเข้าไปในเนื้อ
ในแป้งนะ
แล้วนี่แหละครับ
ถ่ายตอนกินถ่ายตอนกิน
อันนี้แหละครับนี่
ไม้
เดี๋ยวถ่ายตอนกิน
ไว้เสียบค่ะตอนที่ทอดเสร็จ
โอ้นี่ไม้เสียบ
เอาถ่ายตอนกินมันห่อน
ไม้เสียบ
ทิชชู่
เอามา เอาลองซิมมาครับแซ่บครับซิมป่ะครับ
มาเด้อแซ่บๆ
โอ้ย <laughs> หอนหอนหอน เดี๋ยวมาครับพี่น้องมาเบิ่งขนม ไปรกระสังครับ กระสังก็คือกระสังนะครับ ลูกกระสังนะครับข้างในมียังนะครับแซ่บครับ มันโอ้ย โอ้ยใส่เต็มเลยครับ เต็มคาราเบลแล้วครับนี่ใส่ ลงไปไกลเบิ้ง ลงไปไกลลงไปไกล
มันฮ้อน
ยกขึ้นไปไกลเบิ้ง
มันฮ้อน
นะครับอู้ โอ้ยแซ่บครับแซ่บ รสชาติจะเป็นยังไงครับ
หวาน
หวานหวาน
นอกนุ่มในค่ะ
ขนมมันก็หวานสิครับถ้าเปรี้ยวก็มะนาวครับ
โอ้หน่ะเบ้ย กรอบนอกนุ่มใน โอ้ย นะครับซิมึงซิมึง เอาซิมึง ซิมึงแซ่บบ่ เอาคำนี้หน่อยกันเลยตัวเร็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 ว เร็วเร็วมันสิเกิน10 วิ โอ้ยเอาซิมึงซิมึงซิมึงแซ่บบ่แซ่บบ่
อร่อย
เอาคำหนึ่งคำหนึ่งเร็ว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  เร็วเร็วมันสอด10 วิเลยนี่ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บบ่
ครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามา งาน ของดีบ้านฉันนะครับ เป็นวัฒนธรรมของชาวศรีสะเกษ เราจะมาดูซุ้ม เขาเรียกว่าบ้านทรงเดิมของ เผ่าลาวชาวลาว ครับทั้งก็ อันนี้ก็คือ อุปกรณ์การทำมาหากินของ เผ่าลาวนะครับ